สวัสดีครับ ก็มาถึง อี พี สามสิบสาม ตอนที่ สาม แล้วนะครับผมอ่ะเกี่ยวกับการอัปโหลดภาพสินค้าแบบอัปโหลดทีเดียวหลาย ๆ ภาพนะครับอ่ะในคลิปนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับเอ่อไมค์อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ไมค์ตัวก่อนหน้านี้นะครับผมอ่ะแล้วก็มาอัดนอกสถานที่ด้วยครับ โอเคครับ อี พี สามสิบสาม ในตอนที่ สาม ครับ ผมจะพานำเข้า SQL statement ในการ insert แบบ multiple นะครับผมอ่ะนี่คือการทำงานก่อนหน้านี้นะ เวลาที่เราจะเพิ่มสินค้าครับ พอเราคลิกบวกภาพตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าฟอร์มให้ แล้วก็เราสามารถเลือกภาพครับ ได้มากกว่า หนึ่ง ภาพอ่ะอย่างเช่นนะครับผมอ่ะนี่ครับ เลือกภาพได้มากกว่า หนึ่ง ภาพปั๊บ แล้วก็คลิกเพิ่มข้อมูลปั๊บนะครับ ก็จะสามารถอัปโหลดภาพนะครับ ไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ปลายทางเราได้นะก็คือโฟลเดอร์นี้ครับอ่ะโฟลเดอร์ที่เราได้สร้างไว้ครับก็คือโฟลเดอร์ access นี่ครับ เห็นไหมครับอ่ะนี่ครับ รูปภาพเข้ามาแล้ว สาม ภาพนะครับผมอ่ะนะครับอ่ะโอเค ขอลบภาพออกก่อนอ่ะขอลบไฟล์ภาพออกก่อนนะครับอ่ะทำให้ดูอีกทีหนึ่งครับอ่ะทำให้ดูอีกทีหนึ่งอ่ะขอ refresh หน้านี้นะครับ choose file นะครับ แล้วก็เลือกภาพอ่ะสามภาพเหมือนเดิม แล้วก็คลิก open แล้วก็คลิกเพิ่มข้อมูลปั๊บนะครับ ยังไม่มีการแจ้งเตือนอะไรนะนะครับ เราไปดูโฟลเดอร์ครับที่เก็บภาพนี่ครับข้อมูลก็จะเข้ามา แล้วก็ชื่อภาพนะครับก็จะตรงกับชื่อภาพต้นฉบับนะ ยังไม่มีการเปลี่ยนอะไร เพราะฉะนั้นมันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าเราอัปโหลดภาพซ้ำมานะ มันก็จะมีการเขียนทับเข้าไปนะครับ มันก็จะมีการเขียนทับเข้าไปนะครับ เดี๋ยวก็จะพาทำเช่นเดียวกันในคลิปต่อไปนะในคลิปต่อไป เดี๋ยวตอนนี้ผมพาเอาตัว SQL statement เข้ามาใช้ให้ได้ก่อนนะครับ ขอลบภาพนะตอนนี้ไม่มีภาพแล้วนะครับในโฟลเดอร์ product underscore gallery อ่านะครับ โอเคครับ ต่อไปครับอ่ะเรากลับไปที่โค้ดอ่ะ product นะครับ เปิด product php ขึ้นมา จากนั้นไปดูหน้าการทำงานครับ ดูหน้าการทำงานนะครับ ว่าตอนนี้เราเรียกใช้ ยู อาร์ แอล อะไรนะครับ นี่ครับ product php อ่ะส่ง ไอ ดี หก มานะ ของคุณอาจจะเป็นเลขอื่นที่ไม่ตรงกับของผมนะ ซึ่งไม่เป็นไรนะอ่ะแล้วก็ act เท่ากับ image นี่คือเหตุผลที่ผมต้องพาคุณเปิดการทำงานขึ้นมาก่อน แล้วก็เปิดไฟล์ php อ่า product php ขึ้นมาก่อนเพื่อดูว่า act product นี่ครับ act เท่ากับเท่ากับ product อ่ะโทษทีครับ act เท่ากับ เอาใหม่ เอาใหม่ เท่ากับ image ตัวนี้ครับ เท่ากับ image ตัวนี้ มันมีการเรียกใช้เงื่อนไขใดนะนะครับ อยู่ในเงื่อนไข image ที่ได้พาสร้างไว้ตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้แล้ว ก็คือเรียกใช้ไฟล์นี้ครับ product underscore form underscore upload underscore image นะครับ ซึ่งชื่อชื่อจะยาวนิดหนึ่งนะครับอ่ะเปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะครับนี่ไฟล์นี้ก็พาไปเอาโค้ดแล้วนะ ในคลิปก่อนหน้านี้ว่ามันอยู่ใน ลิงก์ไหน ซึ่งผมก็แปะลิงก์ของตัวโค้ดนะไว้ที่ใต้คลิปด้วยอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดูอ่ะนะครับ ลิงก์คลิปเอ่อลิงก์โค้ดนะครับจะอยู่เนี่ยข้างล่างตัวนี้นะโค้ดที่เป็นอัปโหลดภาพแบบหลายๆภาพนะหรือว่า multiple upload นะครับผมอ่ะโอเค กลับมาเรื่องของเรา ตรงส่วนที่เราจะเอา SQL statement ในการ insert นะครับ เข้ามา ก็คือตรงส่วนนี้ที่มันมีคอมเมนต์บอกว่า handle alter code here นะครับ นี่คือส่วนนี้แหละ นี่คือคอมเมนต์จากโค้ดต้นฉบับเลยนะ ที่เราจะเอาโค้ดในการ insert เข้าไปอยู่ตรงนี้นะครับผมเราก็อ่ะคอมเมนต์ครับ insert multiple image อ่านี่ครับ หรือคุณจะคอมเมนต์เป็นภาษาไทยก็ได้นะอ่าเป็นโค้ดเพิ่ม ชื่อไฟล์ภาพไปเก็บในตารางอ่านี่ครับ คอมเมนต์เข้าไปให้ตัวเองเข้าใจมากที่สุดอ่านะครับ ตัวนี้นะอ่ะโอเคครับ จากนั้นจากนั้นอ่ะ enter ลงมา เราไปหาโค้ดในการ insert ครับ ก็คือจะใช้ต้นแบบนะครับจาก product underscore form underscore add อ่ะคุณเปิด product underscore form underscore add ขึ้นมานะครับ แล้วก็มันจะมีโค้ด insert อยู่ข้างล่างตรงนี้ครับ นี่ครับ ที่เราจะใช้นะ ที่เราจะใช้นี่ครับ SQL insert นะ ถ้าทำตามคลิปตั้งแต่แรกมันต้องมีอยู่แล้วนะ ไฮไลท์มาเลย SQL insert ครับ ไปจนถึง นี่ครับ ไปจนถึงอ่ะตัวแปร result ตัวนี้ก่อน ไปจนถึงตัวแปร result อ่ะดูใหม่นะ ตั้งแต่ command SQL insert ลงมาจนถึงตัวแปร result ในบรรทัด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะ ซึ่งไม่อยากให้โฟกัสบรรทัดเพราะว่าบรรทัดไม่เหมือนกันอยู่แล้ว จากนั้นคัดลอกไปครับ คัดลอกเสร็จปั๊บกลับมาไฟล์นี้ครับ product form upload image นะครับ เนี่ย วางต่อจากคอมเมนต์เลยนะครับ วางปั๊บโค้ดจะยาวนิดหนึ่งเห็นไหมครับ อ่ะนี่ครับ วางเสร็จปั๊บโค้ดจะยาวนิดหนึ่งนะ ผมจะพาตัดโค้ดนะครับ เพราะว่าคอลัมน์ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลนะ มันไม่ได้เยอะขนาดนี้อ่ะนะครับอ่ะไปดูคอลัมน์ก่อน ไปดูตารางก่อน ตารางที่ใช้เก็บข้อมูลภาพครับก็คือ product underscore อ่า tbl underscore product underscore image นะครับ มีโครงสร้างของตารางแค่ สาม คอลัมน์ดังนี้อ่านะครับ อันแรกเป็น no นะ เป็น primary key auto increment ไปก็คือลำดับนั่นเอง อันที่สองครับเป็นเป็นรหัสของสินค้า แล้วก็อันที่สามครับเป็นชื่อสินค้าอ่าชื่อของไฟล์ภาพที่เราจะเก็บลงในตารางนี้นะเพราะฉะนั้นที่จะใช้จริงมีแค่ สอง คอลัมน์เห็นไหมครับนะที่เราจะ insert เข้าไปมีแค่ สอง คอลัมน์ เพราะฉะนั้นครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเรามาตัดโค้ดกันออกครับอ่ะ เริ่มจากตัวแปรก่อนเลย stmt insert product เราเพิ่มคำว่า image เข้าไป นี่ครับ นะ จากนั้น con prepare insert into tbl product ชื่อตารางของเราคือ product underscore image นี่ครับ แก้ตรงนี้ อ่ะ แก้ชื่อตารางให้ถูกต้อง จากนั้นครับคอลัมน์แรกครับคอลัมน์แรก คอลัมน์แรกก็คือ ref underscore p underscore id นี่ครับ อ่านี่ครับคอลัมน์ที่สองครับคือ product underscore image อ่ะนี่ครับ ส่วนข้างล่างไม่เกี่ยวตัดทิ้ง เนี่ยนะครับ แล้วก็ ตัวสุดท้ายไม่ต้องมีคอมมานะ ถ้ามีคอมมาแบบนี้เนี่ย error แน่นอน อ่านะครับ error แน่นอนตัดออกอ่าทีนี้ครับตรง value ครับหรือว่าตรง value นะครับผม อันแรกครับ ref product ref underscore p underscore id นะ ตรง value ครับ คุณใส่เลขหนึ่งเข้าไปตรงๆก่อน นะ ผมจะสมมุติข้อมูลเข้าไปว่ามันสามารถ insert ได้ไหม แล้วก็ลบพวกนี้ออกครับเนี่ยให้เหลือแค่ new product อ่า new new name โทษทีครับ ให้เหลือแค่ new name แต่นะครับ ตัวตัวแปรที่เราจะเข้าไปเก็บจริง ๆ ครับ ถ้าตามโค้ดต้นฉบับนะ คือตัวแปรนี้ครับ นี่ครับ new file path นะ new file path นะครับผมอ่ะ แก้จากตัวแปร new name เป็น new file path นะ ผมพาเอาตามโค้ดต้นฉบับก่อน ผมพาเอาตามโค้ดต้นฉบับก่อนนะครับผม จากนั้นอ่ะเดี๋ยวให้ดู นะสองวงเล็บ วงเล็บแรกคือคอลัมน์ชื่อคอลัมน์ที่เราจะเอาข้อมูลเข้าไปเก็บนะ แล้วก็ใน value ครับก็มี สอง ค่านะครับ ค่าแรกครับผมใส่เลขหนึ่งเข้าไปตรงๆ ผมต้องการดูก่อนว่าข้อมูลมันเข้าไหมอ่าข้อมูลมันเข้าไหม แล้วก็นี่คือตัวแปรนะครับที่จะเอาชื่อภาพของเรานะครับ มาเก็บในคอลัมน์นี้นะครับ ซึ่งดูจาก value เราไม่ได้ bind param เพราะฉะนั้นด้านล่างอ่าด้านล่างเลื่อนมาตรง bind param คุณลบทิ้งให้หมดเลย นะครับลบทิ้งให้หมดเลยนี่ครับ อ่ะ โทษทีครับไม่ลบทิ้งทั้งหมด เอาไว้อันหนึ่งครับเอาไว้อันหนึ่ง เอาไว้อันแรกครับเอาไว้อันแรก เอาไว้อันแรกครับก็คือตัวที่เป็น ref type id นะ เอาไว้เสร็จปั๊บคุณคอมเมนต์ เนี่ยคอมเมนต์ไปก่อนนะอย่าเพิ่งตัดทิ้งทั้งหมด อย่าเพิ่งตัดทิ้งทั้งหมด อ่านะครับ คลิปนี้จะพูดไวนิดนึงนะครับผม อ่าโอเคครับ ต่อไปตรงตัวแปร result อ่าจาก stmt insert product เราแก้เป็นตรงนี้ครับ stmt insert product image อ่านี่ครับผม นะสรุปโค้ดที่เรามาใส่มีดังนี้ครับนี่ครับ อ่ะซูมให้ หน้าจอมันเล็กก็จะทำงานลำบาก ต้องต่อ สอง จอครับถึงจะดูง่ายนะ อ่ะ ตัวนี้ครับตัวแปร stmt insert product image นะ SQL statement ก็คือ insert into T B L product image นะครับ วงเล็บแรกครับ ระบุชื่อคอลัมน์มีอะไรบ้าง ref pid นะ แล้วก็ product image ใน value ครับ ผมใส่รหัสของสินค้าเข้าไปหนึ่งตรงๆนะ เดี๋ยวพาทำเดี๋ยวพาทำนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวแปร new file path มาจากไหน มาจากนี่ครับ นี่ครับ นะครับ ซึ่งการ insert นี้นะ มันจะเอาอันนั้นเข้าไปด้วยครับ ก็คือ path ที่เก็บ path ที่เก็บภาพหรือว่าโฟลเดอร์นั่นเอง เพราะฉะนั้นครับ เพราะฉะนั้นอ่ะผมพาคุณ if เล่น if result อ่ะ if result นะครับ อันแรก echo insert success อ่ะ fully อ่ะ นี่ครับ else echo อ่ะ e r r o r error ไปเลยนะ ตามนี้นะครับ อ่ะ นี่นะครับ ตามนี้นะ ผมจะพาคุณเอาข้อมูลนะครับ ไปเก็บในตารางภาพให้ได้ ตารางเก็บภาพให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นโค้ดจะมีอยู่แค่นี้ครับ อ่า นะครับ อ่ะ คุณกดค้างหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ กดค้างหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเค เรากลับไปที่ตารางงาน อ่ะ เราดูข้อมูลก่อน ไม่มีข้อมูลนะครับ ไม่มีข้อมูลนะ โอเค ผมจะพาคุณ test เลย อ่ะ เอาเข้าไปก่อน สอง ภาพ Open คลิกเพิ่มข้อมูลปั๊บ อ่า นะครับ browse ดูข้อมูลปั๊บ เห็นไหมครับ ข้อมูลเข้ามาแล้วนะ นะครับ ข้อมูลเข้ามาแล้ว ข้อมูลเข้ามาแล้ว เห็นไหมครับ ข้อมูลเข้ามาตามนี้แล้วนะครับผม อ่ะ อีกสักหนึ่งทีครับ อ่ะ หนึ่งรูปครับ หนึ่งรูป ปั๊บ เพิ่มข้อมูลครับ ปั๊บ อ่า นะครับ ซึ่งมันบังอยู่นะ ตอนนี้ มันบังอยู่นะ browse ปั๊บ เห็นไหมครับ มีข้อมูลสาม row แล้วนะ ที่มันบังอยู่เมื่อกี้ความหมายว่าไม่ มันไม่โชว์ มันไม่โชว์ข้อความที่เรา เอ่อ ใส่เข้าไปเมื่อกี้ อ่ะ ปิดมันไป อ่ะ โอเคครับ มา refresh หน้าจอใหม่ อ่ะ เพิ่มใหม่ อ่ะ อ่ะ นะครับ อ่ะ เอาใหม่ครับ Open แล้วก็เพิ่มข้อมูลปั๊บ นี่ครับ มันจะขึ้นว่า insert successfully อยู่ด้านล่างนะเห็นไหมครับ มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วก็ข้อมูลก็จะเข้าไปในตาราง อ่า เห็นไหมครับ ข้อมูลเข้ามาในตารางเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูภาพในโฟลเดอร์ครับ ว่ามีภาพเข้าไหม อ่ะนะครับ ก็จะมีภาพเข้าดังนี้อ่ะเห็นไหมครับ นะก็จะมีภาพเข้าดังนี้นะครับ ซึ่งโค้ดก็ยังมีบั๊กอยู่นิดหน่อยอ่ะอ่ะโทษทีครับ เข้าโฟลเดอร์นี้โทษทีอ่ะนี่ครับ อ่ะนะครับซึ่งโค้ดก็ยังมีบั๊กอยู่ที่ว่าถ้าเราอัปโหลดภาพภาพเดิมเข้าไปนะ ชื่อภาพเดิม อย่างเช่นนะครับ อ่ะนี่ครับ ปั๊บนะครับ มันก็จะ เก็บข้อมูลในนี้ครับแค่ภาพเดิม แล้วก็ไฟล์ที่เข้าไปก็จะเป็นภาพเดิม อ่ะนี่ครับภาพนี้ นะ อ่ะขออีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะเป็นภาพนี้นะครับปั๊บ อ่ะเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับ อ่ะนี่ครับข้อมูลก็เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ในนี่ครับก็ยังมีเหมือนเดิมเห็นไหมครับ อ่านอกจากว่าคุณจะต้องเปลี่ยนชื่อภาพมันถึงจะเข้าไปได้นะครับ เพราะฉะนั้น อ่ะโค้ดก็ยังมีบั๊กอยู่นะ แต่ตอนนี้ก็สามารถ เพิ่มข้อมูลเข้าไปในตารางได้เรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็เพิ่มภาพเข้าไปในโฟลเดอร์ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปต่อไปก็จะเป็นตัวแก้บั๊กนะ ซึ่งผมก็เตรียมจะเตรียมโค้ดไว้ให้นะครับ นี่คือโค้ดตัวอย่าง นี่คือโค้ดตัวอย่างเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถอัปโหลดภาพเดิมเข้าไปก็ได้ โดยที่เราจะเอาต้นแบบการอัปโหลดภาพนะครับจากโปรเจกต์เดิมๆนะมาใช้เห็นไหมครับ อ่ะนี่ครับเป็นแบบนี้เลย อ่ะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็คือ ที่จะเอามาตั้งชื่อใหม่ ให้ชื่อไม่ซ้ำซึ่งก็จะคล้ายๆกับโค้ดที่เราเพิ่มข้อมูลสินค้าเข้าไปนะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ ทำให้ดูคร่าวๆก่อนว่า ตอนนี้ข้อมูลเข้าไปในตารางเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็ left type left พี ไอ ดี เนี่ยข้อมูลก็ยังไม่ถูกต้อง ซึ่งก็จะพาทำในคลิปต่อไปนะครับ ก็คลิปนี้ถือว่าซ้อมไปก่อนนะ โอเค ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ในคลิปต่อไปผมมีโค้ดให้นะครับ จับวางแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะฝากด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ